ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์พูดคุยกันให้กับพวกเราช่องวัน สามสิบเอ็ด ด้วยนะคะ
เรื่องหมวดดีกว่าครับตอนนี้พี่วูดดี้ครับมีหมวดแรกนะฮะอินตาราเดีย
ครับ
สอง ฟิตแอนด์เฟิร์ม
สามจักรวาล
สี่นี่สิสมุนไพรไทย
อ่า ฟิตแอนด์เฟิร์ม ครับ ฟิตแอนด์เฟิร์ม
เลือกแล้วนะ
เราเป็นสาย strong อยู่แล้วต้องมา fit and firm
มาเลยครับหมวด ฟิตแอนด์เฟิร์ม
ตื่นเต้น จ้า
ตื่นเต้นเนาะ
นิดนิดนึงนิดนึง
กดดันกดดันเครียดทุกอย่างดูยากไปหมดอ่ะเชื่อสิ
เฮ้ยคุณอย่ามายุ่งกับลูกทีมผม
จ้า
หายใจลึกหายใจลึกและนี่คือ ข้อแรกของคุณนะครับ ผมขอคำปริศนาสำหรับคุณวูดดี้ครับ
โอ้ย อะไรวะ
อืม อักษรมาครับ
มั่นใจแล้วกดตอบนะครับ
อะไรอ่ะ
ฟิตแอนด์เฟิร์ม ฮะ
อุ๊ย
ตายแล้วช็อต
โอ๊ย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  จ้ารู้
ตอบครับตอบ
ตอบครับ
จ้าตอบสิจ้า
up and down
ฝั่งผมเนี่ยพูดถึงการออกกำลังกายแน่นอน
ครับ
ฝั่งคุณเนี่ยไม่เบาหวานก็ความดัน
อ๋อเดี๋ยวบางทีก็อัพเดี๋ยวบางทีก็ดาว
ครับ คอเลสเตอรอลนะ
เขาอาจจะไปสายสมุนไพร
ตอบมาว่า up and down
ถูก
เป็นคำตอบที่
ทำไมถึงรู้คำนี้อ่ะ
ป๋อเป็นเอ่อเป็นครูปกติอาชีพหลักๆเลยที่ทำมาหากินเนี่ยเป็นเป็นคุณครูสอนโยคะครับ ไม่เชื่อไม่มีใครเชื่อหน้าตาตาลอยมาก
เป็นครูจริง
เป็นครูจริงๆเป็นครูจริง
อยู่ในสถาบันสอนโยคะเราจะเป็นลักษณะแบบไหนฮะ
สวัสดีครับอ่า
โอ้แมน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 เสียงแมนแมน
สอนเสร็จสอนเสร็จออกมาข้างนอก
เฮ้ย
เห็นไหมคนแรกมีความรู้
ก็เพิ่งข้อแรกเอง
โอ้ย
เฮ้ย
ข้อต่อไปเลยไหมล่ะ
พร้อมนะพี่วูดดี้นะ
เดี๋ยวก็เหนื่อยแล้วเนี่ย
มาตั้งสติดีครับพร้อมข้อต่อไปไหมครับ
พร้อมครับ
ข้อต่อไปนะฮะผมขอคำปริศนาครับ
อะไรอ่ะ
โอ้ย
ยาวปรื้ดเลย
อักษรมาครับ ระดับอาจารย์แล้วเราเนี่ย
อะไรวะ อะไรอ่ะ
ไม่มีใครรู้เลยเหรอจะครบแล้วนะ
ไม่รู้อ่ะ ใครอ่ะ
กดเลยกดเลย
อะไรวะ
กดแล้วนะครับ
กดแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
โว้ย
โว้ยนี่คืออะไรโว้ยนี่คืออะไร
เออ
ใครจะไปรู้ว่าจะมาแบบนี้ล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะคุณวูดดี้ตอนนี้ดูมั่นใจแต่คุณลูกแก้วตอนนี้
ยังงงอยู่เลย
บอกว่าอย่ากินยาคุมมาก่อนที่จะมาดีก็อองอีกนะเนี่ย เทคยามาก่อน
ตอบว่า
พัชรศรีเบญจมาศอ้า
เขาคือใคร
เขาคือคุณกะละแม
ครับ
ซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาค่อนข้างออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงเพื่อจะแบบเปลี่ยนร่างกายเปลี่ยนชีวิตเองแล้วเขาก็ออกพ็อกเก็ตบุ๊กมาด้วยอ๋อ
ครับ มีความรู้เห็น
โอ้
แน่น
ไหม
ย
ก็เป็นคุณครู
ดูแน่นพัชรศรีเบญจมาศเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ ข้อสุดท้ายคุณเหลือเพียงแค่แปดวินาทีเท่านั้นนะครับ
พร้อมนะ
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วผมขอคำปริศนาคำสุดท้ายของพี่วูดดี้ครับ
สั้นๆสั้นๆโอ้ย เฮ้ย
แปดวิ อักษรมาครับ แปด
ปล่อยให้เวลาหมดได้เลยนะครับ
ระดับอาจารย์สอนโยคะต้องตอบครับ
โว้ยอะไรอ่ะ
ต้องตอบครับ
เออ ใครวะ ชีไม่ใช่แล้วชะดะชะดะฟะกะมะโอ้ยอะไรวะ
ตอบมาหนึ่งอย่างเร็วตอบมาหนึ่งอย่างเร็วตอบมาเร็วตอบมาเร็ว
วีดี
เร็วเร็วรีบตอบ
วีไม่ใช่อะไรวะ
ตอบมาก่อนตอบมาก่อน
พูดว่า ตอบว่า
โว้ย นี่ ใครตอบได้ก็
คุณหนึ่งคุณหนึ่งคุณปอมทราบไหมฮะ
อันนี้ก็ปอมก็ได้มาคำเดียวฉัน ถ้าคุณตอบได้คุณไปเล่นแจ็คพอต
ฟิตแอนด์เฟิร์ม มีคำว่าฉันด้วยนะฮะ
ฉันมีพี่ลูกแก้วได้ไหมฮะ
ไม่ได้ค่ะ ยาวยากมาก
เนี่ยแล้วหน้าเหมือนเมายาคุมตลอดเวลาเลย
ฉัน
มาเยอะ ฟิตแอนด์เฟิร์ม ฟิตแอนด์เฟิร์ม
อ่า ฉัน
อ่า
เป็นวลีที่คนทุกคนโดยเฉพาะส่วนใหญ่ผู้หญิงจะชอบพูด
อืม
เมื่อเข้าสู่ปีใหม่ ฉันจะอะไร
ปีนี้
ฉัน
ฉันจะลดความอ้วนเหรอ
ฉันจะลด
ลดอะไรลดอะไร
น้ำ
ปีนี้ฉันจะลดความอ้วน
ปีนี้ฉันจะลดความอ้วน ใช่ไหมครับ
ใช่ว่ะ
นี่ไง
ก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอขอด่าลูกทีมตัวเองก่อน
ว่า ทำไมอ่ะ
จะฉายทำไมไม่ได้คะแนน จะฉายทำไม
ใหญ่ยิ่งใหญ่ตลอดเวลาขอให้ได้ใหญ่ไว้ก่อน
เอ อ